ลูกค้าจ๋าเข้ามาอีกแล้วปีสามตัวท็อปสุดที่สำคัญไมล์หกหมื่นเท่านั้นเองนะใสๆเลยนะครับเพิ่งเข้าวันนี้สดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวสีทำให้ใหม่รอบคันเลยนะครับสีมีด่างมีดวงบ้างมีริ้วรอยบ้างนะครับเดี๋ยวจะเก็บให้ใหม่หมดเลยเห็นไหมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัวท็อปสุดนะครับแล้วก็ล้อแม็กเดิมยางอีโคเปียนะครับระบบห้ามเบรกได้มาดิสสี่ล้อเลยกันศาสตร์จัดมาให้ด้วยด้านหลังมีเซ็นเซอร์หลังสองจุดทับทิมคู่หนึ่งนะครับเลเวลอยู่ครบตัว G มาดูภายในหน่อยภายในนี้ยังสวยนะไมล์หกหมื่นเอง ดูพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับตัวท็อปไมล์หกหมื่นเก้าพันกิโลไมล์โคตรน้อยวิทยุเดิมจากโรงงานแอร์ดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับเกียร์ออโต้มีโหมดสปอร์ตเป็นแบบขั้นบันได shift lock สามารถจอดแปะได้นะครับเบาะหนังสีดำไปดูด้านหลังหน่อยด้านหลังนี่สภาพยังใหม่เลยนะครับ ใครมองหารถ Vios ไว้ใช้ช่วงปีใหม่นะผมแนะนำคันนี้ได้ปี สองพันสิบสาม ด้วยที่สำคัญได้ตัวท็อปสุด สีเทาดำแบบนี้เลยนะครับเอาไปที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนสบายๆอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่านะ จัดเลย